มีหลายสาเหตุที่ทำให้ประเทศจีนประสบความสำเร็จมากมายถึงขนาดนี้ ส่วนหนึ่ง ของแรงขับเคลื่อนผลักดัน ที่ทำให้ประเทศจีนขยายเศรษฐกิจ มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ในขณะที่เศรษฐกิจโลกได้ลดการเติบโตลง แต่เศรษฐกิจของจีนนั้นยังมีการเติบโตกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แต่ในความมหัศจรรย์มีความจริงครับว่าประเทศจีนที่ขยับขยายมากมายและเติบโตได้มากขนาดนี้ เพราะเรื่องการท่องเที่ยวครับ คนจีนนั้นออกไปทั่วโลกนั้นปีนี้นะครับ เก้าสิบ กว่าล้านคน และปีหน้านั้นจะเพิ่มมากถึงร้อยกว่าล้านคน ถือว่ามากที่สุดในโลกเลยทีเดียว นั่นก็คือตัวจักรสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดเห็นใหม่ๆ ข้อคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ คนจีนนั้นเป็นพวกใฝ่รู้ คนจีนนั้นมีความคิดทางด้านธุรกิจสูง และคนจีนนั้นมีเซนส์ของการตลาด แล้วก็สามารถที่จะคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าเขามีความรู้มีความคิด การท่องเที่ยวการเดินทางนั้นถือว่าเป็นการเสริมสร้างความคิดใหม่ๆ ให้กับนักธุรกิจหรือนักคิด วันนี้ดูจากลิขสิทธิ์ที่ประเทศจีนตอนนี้มีมากกว่าอเมริกาขึ้นไปแล้วนะครับ ฉะนั้นการที่ประเทศจีนมีของใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่เป็นการอยู่ที่บ้าน แล้วก็เอาปากกามาขีดเขียนด้วยตัวเอง แต่คนจีนนั้นออกเดินทางครับ คนเอเชียกำลังออกเดินทางมากเหลือเกิน แต่เดิมนั้นชาวญี่ปุ่นนั้นถือว่าเป็นนักเดินทางมากที่สุดของคนเอเชีย แต่วันนี้เปลี่ยนซะแล้วกลายเป็นคนจีน จีนนั้นกำลังนำโด่งทุกอย่างทุกสิ่งในเรื่องต่างประเทศ เพราะจำนวนประชากรของคนจีนนั้นเยอะที่สุด และวันนี้ประเทศจีนก็มีเงินมากที่สุด ในขณะเดียวกันคนจีนก็ชอบท่องเที่ยวมากที่สุดชนชาติหนึ่งของโลกเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ คาราวานเอเชียเราเดินทางไปต่างประเทศนั้น ก็เพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ความแตกต่าง ข้อไม่เหมือนของชนชาติอีกชนชาติหนึ่ง ซึ่งนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา คนจีนนั้นเดินทางไปเที่ยวไปศึกษาในประเทศที่เจริญกว่าจีน และวันนี้จีนเติบโตเปลี่ยนแปลงได้นั้น ก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่คนจีนเห็น สิ่งที่คนจีนนำกลับมาวิเคราะห์ปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้เหมาะสมกับประเทศของตัวเอง นั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น และถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญที่ขับเคลื่อนทำให้ประเทศจีนมีเศรษฐกิจขยายตัวเช่นนี้ครับสำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกส่งชื่อและที่อยู่นะครับ มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วท่านจะได้ชีวิตใหม่ภาคสอง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ